เมื่อรายได้ต่อเดือนน้อยกว่ารายจ่ายและหนี้สิน กับสินค้าใหม่หมูทอดสำเร็จรูปในชื่อหมูหนุ่ม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เรามาเตรียมวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันเลยนะครับสำหรับหมูหนุ่ม สันในหมู 1 กิโลกรัม กระเทียม 10 กรัม เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ยี่หร่า 1 ช้อนชา ลูกผักชี 1 ช้อนชา พริกไทยป่น 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ ซอสแม็กกี้ 1 ช้อนโต๊ะ มาถึงขั้นตอนในการหั่นหมูนะครับ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องหั่นแบ่งหมูเป็นชิ้นๆแบบยาวๆนะครับ หั่นเป็นทางยาวตามหมูนะครับ หั่นให้ครบทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง 1 กิโลเลยนะครับ แต่ในวันนี้ผมเตรียมไว้ 2 กิโลนะครับ สำหรับทำผลิตภัณฑ์ ที่แบ่งเป็น 2 ประเภทนะครับ เมื่อหั่นจนครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็พักไว้ในภาชนะนะครับ เตรียมปรุงรสต่อไปนะครับ มาเริ่มปรุงรสกันนะครับ กระเทียม 10 กรัม ยี่หร่า 1 ช้อนชานะครับ เม็ดผักชี 1 ช้อนชา เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น 1 ช้อนโต๊ะ หอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะนะครับ สัดส่วนนี้สำหรับหมู 1 กิโลกรัมนะครับ แม็กกี้ 1 ช้อนโต๊ะ เมื่อครบแล้วเราล้างมือให้สะอาดนะครับ แล้วทำการคลุกเคล้าให้น้ำตาลละลายเลยนะครับ เมื่อทำการคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการแรปไว้นะครับ แล้วก็เข้าตู้เย็นไว้สัก 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ ในคลิปนี้ผมทำไว้ 2 ชุดก็คือ 2 กิโลกรัมนะครับ ภาชนะนี้ก็ที่กำลังแรปอยู่นี่ ก็ 1 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็จะมาจัดแบ่งเป็น 2 ประเภท แล้วก็จะเตรียมไปทอดกันนะครับ หลังจากที่เราแรปหมูแล้วเข้าตู้เย็นเรียบร้อยนะครับ30 นาทีเราก็เอาหมูมาเรียงบนตะแกรงที่เตรียมจะเข้าตู้อบนะครับ อันนี้ผมแบ่งไว้เป็น2ประเภทอย่างที่ผมบอกนะครับ ในส่วนนี้เข้าตู้อบเพื่อที่จะเอาไปทอดนะครับการเข้าตู้อบแทนการตากแดดนะครับ นำเข้าตู้อบนะครับใช้ไฟ80องศา15นาทีนะครับ ไม่ต้องถึงขนาดให้สุกมากนะครับ หลังจากที่เราเอาหมูออกจากตู้อบแล้วนะครับเราก็มาผึ่งไว้นะครับให้เย็นลงแล้วก็ แยกไว้นะครับ เตรียมไว้สำหรับในส่วนที่เราจะเอาไปทอดนะครับ โอเคครับมาถึงขั้นตอนการทอดนะครับเราใช้ไฟปานกลางนะครับแล้วก็ใช้น้ำมันเนี่ย1ขวดนะครับที่จะใช้สำหรับวันนี้นะครับ ในส่วนหมูที่มาใช้ทอดก็วันนี้น่าจะประมาณ1.5 กิโลนะครับ ส่วนที่เหลือนี่ผมแยกไว้ ซีล เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวอธิบายในตอนหลังนะครับ เราก็ใช้กระเทียมนะครับเพื่อทดสอบน้ำมันนะครับว่าร้อน ใช้ได้หรือยังนะครับ รอจนกระเทียมลอยขึ้นมานะครับแล้วก็ลองพลิกดูว่ากระเทียม พอเหลืองสุกหรือยังนะครับ ถ้าใช้ได้แล้วเราก็ตักกระเทียมออก แล้วก็เตรียม เอาหมูเราลงทอดได้เลยนะครับ ในการทอดหมู แบบนี้นะครับมันก็คล้ายๆกับการทอดหมูแดดเดียวนะครับ ซึ่งหมูแดดเดียวเนี่ยเราก็เอาไปตากแดดใช่ไหมครับแต่วิธีของผมก็คือใช้ไปอบนะครับ แล้วก็นำมาทอด สิ่งที่เหมือนกันคือว่าเวลาเราทอดในน้ำมันที่ร้อนแล้วอย่างนี้เราต้องหมั่นคนบ่อยๆนะครับ ต้องคอยดูอย่าให้หมูของเรานี่ ไหม้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไหม้นี่มันจะ แข็งนะครับ หมูของเราก็จะไม่นุ่มนะครับ ก็ต้องหมั่นคนบ่อยๆนะครับ โอเคพอสุกได้ที่แล้วเราก็ตัก ขึ้นพักได้เลยนะครับ เตรียมตัวไปซีลนะครับ กลิ่นหอมเครื่องเทศมากเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกในตอนขั้นต้นนะครับว่าแบ่งเป็น2ประเภทนะครับ แบบนี้ก็คือที่ยังไม่ทอดนะครับ ผมจะชั่งไว้250กรัมและ แพ็กเกจไว้นะครับซีลไว้นะครับ สามารถเก็บไว้ได้ถึง20วันนะครับ ผมได้ทดลองมาแล้วใน กว่าจะมาเป็นหมูหนุ่มนี่ผมหมดหมูไปมากกว่า15กิโลอีกครับ กว่าจะได้สูตรนี้มา แล้วก็ในส่วนของแบบที่1นี้ ก็จะแพ็ค นะครับ แล้วก็ใส่โลโก้ใส่วัน ที่หมดอายุไว้นะครับจำนวนกรัมไว้ โอเค เมื่อซีลเสร็จแล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนที่2นะครับ ที่ว่าแบบทอดแล้วนี่ผมจะชั่ง100กรัมนะครับ แล้วก็ แพ็คแล้วก็ซีลนะครับ ในแบบนี้นี่ พร้อมกินเลยนะครับ ก็คือสามารถฉีกกินได้ทุกที่เลยครับ ผมจะพยายามจะออกแบบใหม่ว่าจะใช้แพ็กเกจไซส์ไหนดีสำหรับ ส่วนที่ทอดแล้วเพื่อสะดวกทั้งพกพาแล้วก็ราคานะครับ เมื่อเสร็จแล้วหน้าซองก็จะมีโลโก้พร้อมจำหน่ายแบบนี้นะครับ ในส่วนของด้านหน้าก็หมูหนุ่มนะครับ อันนี้นีน่าเป็นคนออกแบบให้นะครับ โลโก้ผมอันนี้ แล้วก็ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมี QR code นะครับ มี น้ำหนักสุทธิที่ ผลิตภัณฑ์ของผม แล้วก็จะบอกวันหมดอายุนะครับ เมื่อสำเร็จลุล่วงแล้ว เดี๋ยวผมจะนำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ